สวัสดีครับลูกค้า KL Auto พรมปูพื้น 5D สายไหม ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว การติดตั้ง พรมหนัง 5D 9D 2 ชั้น กับหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับใน Mitsubishi Triton ปี 2021 ตัวแคปตัวเตี้ยนะครับผม ลูกค้ามาทำหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับกับทางร้านนะครับ ตัวนี้กราบเรียนย้ำว่าเป็นแบบสวมทับนะครับ คุณลูกค้าครับ เป็นแบบสวมทับของเก่าทางร้านเราไม่ได้เอาออกนะฮะเบาะผ้าที่มาจากโรงงานอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เน้นย้ำครับเป็นงานแบบสวมทับครับ คุณลูกค้า ลูกค้าอยากได้งานดีๆ งานเนียนๆนะฮะใส่แล้วสวยขนาดนี้ก็กราบเรียนเชิญนะครับผมหนังที่ใช้เป็นหนัง PVC หนา 1 มิลนะครับ คุณลูกค้า PVC หนา 1 มิลครับผม นะเบาะสีกาแฟ แล้วก็ตัดด้วยสีอันนี้สีอะไรพี่ สีแทนนะครับ เล่นลวดลายด้วยสีแทนโอ้ยสวยงามมากครับลูกค้านะฮะทำให้รถดูหรูหราดูสว่างมากเลยเพราะว่าเดิมๆภายในเป็นสีดำหมดเลย ลูกค้ามาจัดเป็นโทนแบบนี้เลยครับ ลูกค้า นะครับพรม 5D 9D 2 ชั้นนะครับ เป็นสีชานมครับลูกค้าครับ นะฮะให้ดูเนื้อหนังกันใกล้ๆกันชัดๆสำหรับลูกค้าที่ใช้ Mitsubishi Triton อยู่นะครับ ปี 2021 อยากได้แบบนี้อยากได้ชุดนี้ติดต่อมาได้เลยครับ 0626 669 1928 0626691928 ครับผม อยากได้ชุดนี้ติดต่อมาได้เลยครับผมสำหรับลูกค้า Mitsubishi Triton นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปตัว 4 ประตูครับผม แล้วก็ใส่ใยดักฝุ่นลายกุชชี่นะครับ เน้นงานดีมีคุณภาพติดตั้งโดย เจ้าของกิจการจริงๆ ไม่มีลูกน้องก็กราบเรียนเชิญครับ หน้าร้านอยู่ในตลาด AC สายไหมถนนสายไหมเขตสายไหมสายไหมซอย 13 ครับคุณลูกค้า ให้ดูภาพกว้างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับคุณลูกค้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้กับทางพ่อค้าด้วยนะครับ หนุ่มหน้ามนคนกาฬสินธุ์พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่อง YouTube Channel ครับ KL Auto สายไหมครับคุณลูกค้า เน้นงานดีมีคุณภาพ คุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่พ่อค้าโม้ก็กราบเรียนเชิญครับผม ติดตั้งโดยเจ้าของกิจการเองครับ ไม่มีลูกน้องครับทำกันเอง2คนกับพี่ชายครับ รับรองว่างานต้องออกมาเนี้ยบงานต้องออกมาดีครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม